วันหลังบ่ถ่ายละ ขอฮูปเอา
จะเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีแล้วก็ทุกท่านนะคะ ลงไปที่ด้านล่างประจำจุดขึ้นยืนเฉยๆหรือว่าจะมีท่าทางนะคะท่าน คำใต้อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
สหกรณ์ท่านธนพรศรีวิลาสท่านที่ปรึกษา ท่านรัฐ
สนิทถึงกามนิตลืมยุพาวาสิกขีถึงหา ถึงอิเหนาลืมนุชบุษบา นะคะ แต่ว่าก็มีเวลาในการที่จะฝึกซ้อมนะคะเป็นการทำเวลาให้เกิดประโยชน์ เจ้า
ครับสำหรับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยานะครับนำโดยท่านวา
ต้อนรับท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่กรุณาได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ของศูนย์ข้าวชุมชนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดตรง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดตรง
ครับต่อไปนะครับท่านประธานในพิธีจะได้
เปิดขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการงานถ่ายทอดเทคโนโลยี
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพในช่วงนี้สักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็
พืชผลผลิตสำคัญของจังหวัดพะเยานะคะ ที่เราจะต้องช่วยกันพัฒนาไปตามนโยบาย
จะเชิญท่านรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วย และอธิบดีกรมการข้าวอยู่บนเวทีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการมอบสนับสนุนอยู่ 2 โครงการเดี๋ยวจะได้มอบทีละท่านนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับ เป็นของที่ระลึกผลงาน
ค่ะ
เชิญเลยครับ เชิญมอบเลยครับครับ ผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพะเยา
ค่ะภาพต่อไปนะคะมอบให้กับท่าน